ครับท่าน
ของผมอ่ะ
รสชาติอร่อยกับกว่ามาม่าซะอีก
เอาพี่ตาให้ผมมา
ใช่เหรอท่านพี่ ท่านพี่ชอบไหม
อร่อยก็มาม่าอีกเหรอท่าน
ข้าชอบสิ ข้าเพิ่งเคยกินครั้งแรกเนี่ยแหละ จากพวกเจ้า
ครับ
เดี๋ยวหนูจะแวะมาทำให้ท่านพี่กินบ่อยๆนะคะ
ตอนนี้
ก็นานๆที
งั้นก็ตามใจเจ้าเถิด
ดิชดิ
ก็ไม่มี
ดิเดี๋ยวผมขอเทกันพี่นันพี่ใจเย็นดิพี่นันน่าจะหิวแล้วนะทุกคนคือพี่นันใจร้อนไปหมดแล้ว
ใจเย็นกันนะใจเย็น
ไปชวน
อ่าแล้วช้อนของพี่พีมา
อืมชวนพี่พิมพ์เหรอ
ไม่มี
ไม่มี
กินก็มือไป
พี่น่าจะนี่ผมขอมานั่งทานนี่เลยนะครับ
น้องลองให้พี่ดูป่ะ
นี่ทุกคน
มาทุกคนไปนั่งทานกับเจ้าท่านชายดีกว่า
เฮ้ย
ไรอะ
อืม
คนตอนนี้น้องโลก็กินแล้วนะครับผมอร่อยมาก
ยังไม่เห็นยังไม่มีช็อต
น้องโลอร่อยไหมนะ
อยู่เลย
มันก็จะไม่เอาใครเอาด้วยนะเราจะบอกว่าเอาผมใช่ไหมตอนมาอะไร
นี่ผมจะทานแล้วนะครับ ก็ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องวินคนเล่นกับผีนะตัว
ครับ
ก็วันนี้เนี่ยพวกผมเนี่ยได้เดินทางมาแต่เช้าเลยนะ เพื่อเราจะมาหาท่านท่านพี่ของยิงเพชรนะทุกคนก็เมื่อสองสามวันนี้ก็มีฝนตกนะดู ดูน้ำเปลี่ยนสีนะ แล้วก็ผมเนี่ยได้เดินทางมาเพื่อมาทำกับข้าวให้เขาท่านทันนะ ผมก็ได้เดินทางมากับพี่พิมพ์ด้วยนะครับ พี่พิมพ์ก็ได้ชวนผมมานะ ก็วันนี้เนี่ยเราเดินทางกันมาทั้งหมดมีสามคนนะครับผมค่อยๆลงนะพี่ นี่ได้เดินทางมากับพี่พิมพ์นะครับ
สวัสดีค่ะ น้องพิมพ์นะคะ
ครับ
จากช่อง PAM พิมพ์นะคะ
ครับผมแล้วก็อีกท่านหนึ่งขาดไม่ได้เลย คือพี่นันนะครับ
พี่นัทจะหล่อ
มาพี่
สวัสดีครับน้องนันท้าวที่สุดครับ
ครับผม ก็วันนี้เนี่ย ถ้าเป็นการไม่เสียเวลาเราจะไปกันเลยครับ ก็ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ตาตามน้ำที่พิมพ์ไปนะครับผม
ไป let's go ก็ผมก็ได้ใส่กางเกงขาสั้นมานะเพราะฝนมันตก ก็เลยเดินลำบากนิดนึงนะ
เพราะทุกคนก็ฝนก็ตกหนักหนักมากเลยนะครับผมทุกคนก็ต้องค่อยๆเดินไปนะครับผม
ใช่
เพราะช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะทุกคนพอเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝนก็ตกครับผมทุกคน
ดูทุกคน
ก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้อากาศเป็นยังไงครับทุกคน
ดูสีน้ำ คือฝนมันตกมา
ตอนนี้นะทุกคนหนักมากเลยนะผม
ตกมาสองวันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ให้พี่นะ
นี่นะทุกคนน้ำก็ขุ่นนะทุกคนเพราะฝนมันตกอุ้ยที่ตัวแล้ว
เดี๋ยวทุกคน
เดี๋ยวเดียวน้องลง
ได้แต่หินมันเยอะมาก
ทุกคน จากที่น้ำใสๆในตอนนี้น้ำขุ่นมากเลยนะทุกคน
คือน้ำขุ่นมากเลยนะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าแล้วดูดูสภาพอากาศดีทุกคน
ฝนก็ได้ตกมาสองวันแล้วนะ
ใกล้ฝนจะมาแล้ว ฝนตกได้แบบหนึ่งห้าเลยทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยออกออกจากบ้านได้นะทุกคนก็ฝนตกหนักมากเลยจริงๆทุกคน
ได้
ก็บางทีก็ไม่ค่อยได้ออกไปถ่ายคลิปนะครับผมทุกคน เพราะว่าฝนมันแบบตกตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะผมก็ฝนหยุด
พี่นันจะพูดเยอะนิดหนึ่งครับ
ฝนหยุดปุ๊บเราก็เดินมาเลยนะทุกคน
พี่นัน ดูทุกคนดูสีน้ำเมื่อก่อนนี่ใสนะครับดูก่อน
ไม่ต้องมาก่อนนะครับ
ระหว่างทางเรา
ดูนะ
เราเดินกันนะคะลำบากมากเลย
เดี๋ยวฝนหยุดเดี๋ยวมันก็ไต่ครับทุกคนไม่ต้องมาก่อนแล้วครับ
น้ำก็ ขุ่นมากเลย
เป็นหลอดมาแล้ว
ท่านชายไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะ
ท่านชายขึ้นไปอยู่ข้างบน
ตอนนี้เรา
อืม
ที่ท่านชายอยู่
ที่
หกกันนะคะ
ข้างบนอะ
ที่ไม่ใช่อันนั้นเป็นที่ของท่านปู่
ตรงนี้มันก็ใกล้จะถึงแล้วนะ
ท่านอูไหน
เนี่ย
ท่านปู่ของ
ที่
พี่ไง
ท่านชาย
ท่านปู่เป็นที่ของท่านปู่
ตรงไหน
ด้วยนะ
ข้างบนไง
ท่านชาย
ตรง บอกเป็นที่ของท่านปู่เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวไปถามให้ดู
อ่ะที่
ที่ที่เขาอยู่ข้างบนน่ะเป็นที่ของท่านปู่เขา
แต่ท่านแต่ท่านชายโดนโดนเนื้อโดนเนื้อในนั้น
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอะไร
คุณน้ำพูดลงโทษอยู่
เออโดนทั้งบูลงโทษอยู่ไม่สามารถออกไปไหนได้
ก็ใช่ไงที่แอบมาหาหญิงเพชรตอน ตอนที่ผมได้ไปถ่ายคลิปที่ตรงฝั่งริมน้ำห้วยอะไรสักอย่างน่ะ ที่เราไปต้มมาม่ากินกัน แล้วเจอท่านชายมาพอดี
แต่ตอนนี้ท่านชายไม่สามารถออกไปไหนได้ เพราะตอนนี้ท่านชายโดนโดนทำโทษอยู่ข้างบน ก็เลยต้องต้องเดินทางไกลหน่อยวันนี้
ทุกคนเมื่อก่อนตรงนี้ก็สะอาดนะตรงนี้มันเหมือนมันไม่ค่อยมีคนแล้วมันท่านไม่ค่อยจะมาแล้วนะพี่นันต้องยกมือไหว้ก่อน ตรงเนี้ยท่านสั่งไว้ว่าพี่นันไหว้ยังสวยนะทุกคน
มาน้องลงเร็วเดินมาเร็วน้องลง
โอเคพี่
ตามพี่มา น้องลงเนี่ยเที่ยวป่าเนี่ยไม่ใส่กางเกงขายาวนะทุกคน
ก็มันคือมันเดินแล้วมันฝนตกด้วยไง
ยิ่งคนโตยิ่งต้องใส่แค่แขนยาวกางเกงขายาวเลยน้องลงเดี๋ยวงูตะขาบต้องกัดตายในป่าแล้วพี่ใครช่วยได้นะ
อย่าพูดตาดีพี่มันไม่ดี
พี่ไม่มีใครช่วยได้พี่พี่ก็ช่วยน้องลงไม่ได้นะพี่ปล่อยน้อง
ทุกคนเจอถ้ำไหมนี่
พี่ปล่อยน้องลง
ถ้ำ
เลดี้กีก็ไม่
เอ้ย
เลดี้กีก็
ไป
แล้วที่มันเดินนี่คือตอนนี้ก็เราก็เดินมาแบบระยะทางไกลพอสมควรเลยนะคะก็
let's go มันนะตัวที่ผมบอก
ใกล้ถึงละ
ถ้ำที่พี่แฟรงค์เคยชี้ผม เป็นถ้ำ
ทุกคนให้ดูทางของเราที่
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเดินทางมาเช้าขนาดนี้จะเจอท่านชายหรือเปล่านะพี่พิมก็ยังไม่แน่ใจนะพี่
ธุระกันดารมากเลยนะคะ
เพราะว่า
เราไม่รู้ว่าเราไปวันนี้จะเจอท่าน
เพราะตอนนี้ก็เป็นเวลาหกหกโมงเช้าเป๊ะๆเลยนะทุกคน
ท่านชายหรือเปล่านะคะ
คือแบบเรามากันเช้ามากก็
ดู เช้ามากใช่
ฝน กลัวว่าฝนจะตกอะต้องรีบมานะครับผมทุกคน เพราะว่าฝนฟ้าอากาศไว้ใจไม่ได้นะที่จะตกก็ตกเลยครับผม
ถ้าเราไม่เจอท่านนี่ท่านไปอยู่ไหน
เดี๋ยวท่านก็ออกมาที่ท่านได้กินอะไรหอมๆมาท่านออกมาแน่
อืมกินอะไรห้องห้อง
เพราะไอ้ตัวสีดำมันไม่รู้อะไรครับ
จะดมมือเลยดิเหมือนท่านจะไม่อยู่นะทุก
เนี่ย
เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นที่ของท่านปู่นะ
ท่านชายนะผมท่านชายเดินก็บริเวณแถวนี้นะครับผม
ก็ตอนนี้เราก็มาถึง
อืม
สถานที่ละ
เอ่อ ที่ที่ท่านพี่อยู่นะคะ เดี๋ยว เรารอแป๊บหนึ่งนะคะ ว่าเรารอดูว่าท่านพี่จะมาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวก็รอชมกันนะคะมาต้มน้ำรอก่อนนะคะถ้าเราเจอท่านพี่
นี่นะ จะเตรียมคอยพี่พิมพ์ก่อน
แล้วก็เราก็ถือว่าโชคดีนะคะ แต่ว่าถ้าท่านพี่ไม่มาก็เราก็กินกันเองนะนอนไหน
นะครับผม
เขาน่าจะมาไม่รู้มัน
ก็มีหลายอย่างเลยนะทุกคน
ก็คือมีหลายอย่างนะทุกคนที่เราประกอบอาหารใช่
นี่เราไข่วุ้นเส้น แล้วก็
เดี๋ยวผม
ขนมมา
ฉีกกระเป๋าก่อน
ไหมท่านพี่ อันนี้กล้วยฉาบ
เอาสุกก่อน
แล้วขนม แล้วก็ขนมปัง
อืมไม่มีอะไรนะ
ทุกคนต้องขอต้องขอโทษนะทุกคน
ทุกคนเราเอากระป๋องมาด้วยนะคะ
เอาเลยไหมเอายังยุงมาได้ทุกคน
ไม่สามารถให้โลโก้เจอ
ทบไว้นะ
เดี๋ยวจะเป็นลิขสิทธิ์
เราเข้าปงเข้าป่าอะไรแบบนี้นี่ทุกคนก็ นี่นะทุกคนก็ท่านใจไม่มาเราก็เดิน
นี่ก็เป็นน้ำกำลังที่เรา
ชมวิวกันไปก่อนนะ
ที่
ชมธรรมชาติไปก่อน
ที่เดินเข้าไปดูข้างในนะครับผมนี่ครับผม
เสียงน้อง เราก็เดินชมธรรมชาติไปก่อนนะคือ
อืม
น้ำก็ดูมันก็ขุ่นๆนิดนึงนะทุกคนดูดูสีน้ำก็เอาขุ่นๆนิดนึงแต่มันก็สวยนะทุกคนคือเราก็ระหว่างรอท่านชายก็วันนี้ไปกันกันไปก่อนนะดูธรรมชาติกันไปก่อนเพราะท่านชายยังไม่มา
ที่ชอบชอบเจอเจอ
ยังไม่เสร็จแล้วเลย
พี่พิมพ์ก็ได้ประกอบอาหารรอนะเพื่อท่านชายถ้าท่านชายมาแล้วเราก็จะได้รับประทานกันเลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวนี้ก็
ดูดิ
เราก็เก็บ
ฝนฟ้าอากาศก็ประมาณนี้นะทุกคนขอล้างขาหน่อยนะฮะผมก็ใส่รองเท้าแตะมาอืมโทษทำตรงที่ผมบอก ตรงที่ผมบอกเดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวผมก็ระหว่างทางที่นั่นก็ที่นั่นก็นี่ทุกคนทำนี่ ที่พี่แฟนคอยบอกผมนะคือตอนที่ผมมาเจอครั้งนั้นนะสว่าง คือดูดูเห็นไหมครับทำตรงนั้นนะครับ เป็นรูๆแล้ว ข้างในนั้นเป็นถ้ำนะทุกคน
น้องเพื่อนรู้
ดูสิข้างบนนั่นก็เป็นคล้ายๆก้อนหินลูกใหญ่แล้วเข้าใจมันเหมือนมันมีรูอย่างเงี้ยทุกคนคือตรงนั้นอะเป็นรูเลยนะ พอมันเหมือนมันกระทบกับแดดมันเหมือนมันมีแสงอะไรออกมานะครับทุกคนคือสวยมาก พอตอนนี้ก็แดดยังไม่ออกนะทุกคนแดดมันยังไม่ออก มันมันแบบมันครึ้มๆนะทุกคน คือแบบ พี่พิมพ์กับพี่นันก็ได้ประกอบอาหารกันอยู่นะผมก็ได้มาทำเดี๋ยวเราจะค่อยไปดูกันนะครับทุกคนพาพี่ๆดูธรรมชาติกันก่อนนะเพราะท่านชายก็ยังไม่มานะครับทุกคนเราก็จะรอ ดูก้อนหินลูกนี้แปลกจังก้อนหินลูกนี้แปลกจังทุกคนดูดูไปไหมก็ก่อนที่เรายังไม่ได้มาเนี่ย ก็แถวอ๋อผมลืมไปทุกคนก็ตอนที่ผมได้ไปกับพี่วัดที่ไปดูห้างนะ ก็เหมือนคล้าย ๆ มันมีอะไรนะไม่รู้ว่ามันเหมือนมี คล้าย ๆ ทีแรกอะผมหลับไป แล้วก็มันก็เหมือนคล้าย ๆ มีคนมาเรียกผม แล้วผมเอ่ยโดนเขาว่าแม่ เนี่ยฮะ
อะไรกันดี
วิท่านชายมาแล้วทุกคน
ว่าอย่างไร
ใช่ไหมอันอุ้ยท่านชายมาแล้วท่านชายมาแล้ว
คุกกี้คืออะไร
ก็จะมีนี่
โอ้ทุกคนผมลืมเอาขาตั้งกล้องมาแล้ว
วุ้นเส้น
ไม่ใช่ผมหาไม่เจออะ
ไข่
อุ้ยท่านชายมาแล้วทุกคน
แล้วก็ไอ้ที่ใส่ลงไปในซุกี้อะ
อันนี้มันคืออะไร มันไม่แปลก
มันเป็นซอสครับท่าน
มันเป็นซอสที่ใส่ลงไปในน้ำ
ท่านชายสวัสดีครับท่าน
ว่าอย่างไร
อ๋อพอดีว่าเรามาประกอบอาหารให้ท่านทานนะครับ
อืม
แล้วก็วันนี้หนูมีซื้อขนมให้ด้วยนี่กล้วยฉาบนี่
นี่คือขนมนะครับด้วย
แล้วก็มีน้ำ แล้วก็มีขนมปังมาให้ด้วยนี่ ขนมปังที่ท่านท่านพี่บอกอยากกิน
ใช่
ฝนตกอย่างนี้พระเจ้าจะมาอีกหรือ
ก็
พี่พิมพ์เนี่ยได้ชวนมาแต่เช้าเลยนะ
เห็น FC เขาแบบบอกว่าอยากให้มาทำสุกี้ให้ท่านพี่ทาน หนูก็เลยวันนี้ฝนมันก็หยุดไปแล้วก็เลยมา น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว
งั้นก็ตัดใจเจ้า
เดี๋ยววันนี้เดทำให้ท่านพี่กินได้อิ่มๆเลย นี่ทั้งห่อเลย
งั้นก็ดี ข้าจะรอทานกับพระเจ้าอืม
แต่ท่านท่านชายนะน่าจะชอบเลยนะตัวเนี้ย
ต้องช่วยไหมพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทำเอง
วันนี้เราจะให้พี่เพมโชว์นะครับ
เฮ้ยพี่
ว้า
เทปมันเยอะเกินไหมพี่
เดี๋ยวมันก็ล้น นี่เอาแบบเยอะๆเลยท่านใครจะได้กินอิ่ม
ดูดิ
แล้วทอดไข่ไหมพี่ดีไง
ต้องต้มไหม
ๆไข่เราจะใส่เข้าไปในสุกี้
ต้องต้ม แล้วเราก็ต้องคน
อ๋อแบบนั้นเองนะทุกคน
ถ้ามันเยอะเกินแล้วก็เอาเอาเอา
น้ำมันน้อยเกินพี่
ข้าเดินดูสักหน่อย
ได้เลย
ท่านพี่ว่าคอยยืนดู
น่าน่ากินไหมคะ
ข้าก็ไม่เข้าใจหรอก
เดี๋ยวรอดูตอน
ว่ามันนั่งกินหรือไม่
เดี๋ยวรอดูตอนใส่ไข่กันพี่ น่ากินมาก
คือท่านชายก็ได้เดินดูนะ
เจ้าทำนั่งกับลึก
ใช่ครับท่าน
ท่านครับมันไม่ใช่มาม่านะครับท่าน มันคืออะไรนะพี่
คือเดี๋ยวผมอธิบายครับท่าน
ซุกี้
มันมันเส้นอะมันคล้ายๆเส้นมาม่าท่านประมาณนั้น
อืม
จะประมาณนั้นอะ
แต่อันนี้มันเป็นเส้นหมี่ไงท่าน ท่านไม่เข้าใจหรอก
นี่พี่พิงก็ได้ต้มมา
ไปทุกคนเดี๋ยวตัดไปที่สุกกันเลย
แล้วไอ้เจ้าแฟงไม่มาหรือ
ไม่ครับท่าน
วันนี้พี่แฟรงค์กับพี่เพชรไม่มาค่ะ เพราะว่าพี่แฟรงค์กับพี่เพชรถ่ายงานอยู่อะ
กิ้วเลยเหรอพี่
อืม แล้วท่านน้องข้าเป็นไงบ้าง
อ๋อสบายดี
สบายดีหรือไม่ กินข้าวอิ่มกินน้ำอิ่มหรือไม่
กินข้าวอิ่มกินน้ำอิ่มค่ะ
อืม งั้นดี
พวกหนูดูแลอย่างดีเลยค่ะ
ข้าต้องขอบใจผู้เจ้ามาก
ท่านพี่ไม่ต้องห่วง
ครับ
ที่ดูแลท่านน้องข้า
นี่นะทุกคนนี่ใกล้จะเดือดแล้วนะเริ่มเดือดแล้วนะครับทุกคน
แล้วเราเมื่อไหร่ท่านจะได้แบบ แบบท่านปูปล่อยตัวท่านอืม
เพราะว่าคงอีกนาน
น้ำเดือด
เพราะข้าทำผิดกฎไปรอบหนึ่งแล้ว
อ๋อครับผมท่าน แล้วท่านต้องบำเพ็ญตรงนี้อีกนานสักเท่าไหร่ท่านคือแบบ
คงไล่ช่วยยามข้าคงออกไป ตอนนี้ยังไม่ได้หรอก
โอ้โอเคครับผมท่าน
ทุกคนเส้นมันเริ่มสุกแล้วนะ ท่านสามารถทำคุณคุณหนมคุณหนมเล่นก่อนได้เลยครับท่าน
นี่เลยตอกไข่ลงไป
อืมทุกคนดู
แล้วนี่มันคือยังไงกันหรือ
ไข่ครับ
ใส่ใส่ไข่ลงไป
อืม
อืมทุกคน
ใคร
มันน้ำมันจะเยอะไปพี่
เดี๋ยวเอาน้ำออกก่อน
พี่นานกินไหมพี่อ๋อเรื่องกินพี่นานก็ที่หนึ่งอยู่แล้ว
อืม
อันนี้มันไม่ใช่มาม่านะครับท่าน
แล้วพวกเจ้ามาได้ทานอะไรมาแล้วหรือยัง
ยังครับท่าน
อืม
ตอนนี้ก็จะทานพร้อมท่านเลยครับ
งั้นก็ดี ใครได้มีพวกเจ้ากินด้วย
ครับท่าน
ใส่ไข่ให้หมดเลย
ใส่หมดเลยพี่ ท่านทำขนมขนมได้ไหมครับ ท่านทานเล่นก่อนก็ได้นะครับ
ลงมันลึก
ใช่ครับนี่ครับพี่พี่พี่นันไปแก่ให้ท่านหน่อยพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อท่านท่านยังไม่กินเหรอครับ
อืมใครไม่ทาน
โอเค โอเคครับ
ข้าขอทานอันนี้ก่อน
น้ำมันเยอะไปแล้วพี่
แก๊สดับละเบิดแก๊สดิ
พี่นันไปเอาปืนให้ปืนยิงแก๊สให้หน่อยดิ
เราหม้อมันมันเล็กเกิน
หม้อมันเล็กเกินพี่นันจุดเลยพี่คือมันเหมือนเมื่อกี้น้ำมันจะล้นนะทุกคนคือมัน
หรือว่าต้องใส่จานก่อนพี่
ลองให้สุกก่อนค่อยใส่จ้ะ
หรือ
สุกแล้วแหละ
ไข่ก็คือเหมือนคล้ายๆข้าวบอยอืม
โอ้น่ากินเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ใส่นี้ลงไปได้ไหมพี่
แต่
บะบะกระป๋อง
แต่บ่องด้วยเหรอ
ใส่เลย
มันก็ไม่ใช่สุกี้อะดิ
มันมันจะคืออะไรอะ
ได้ได้เลย
กระดาษอ่ะ
ที่นี่
ทุกคนอันนี้เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลย
โอเคเอ้ยพี่ดีๆนะพี่ เดี๋ยวผมจะเอาจานอันนี้นะตั้งให้ท่านก่อนเลย เอาชาม
แล้วพี่ได้ปรุงยังพี่
ใบเลยใบเลยน้องลงปิดแก๊สได้พี่นะ
ปิดฝั่งนั้นเลยแล้วดึงออก
นี่เหรอ
ชู
ใบได้นี่มือ
อืม
โอเค
นี่
เดี๋ยวเราจะใช้น้ำซอส
เจ้าใส่ของข้ามาเยอะๆเลย อืม
ตักให้ท่านก่อนเลย
เดี๋ยวตั้งให้ทันใช้ก่อน
เราจะตักให้ท่านก่อนเลยให้ท่านได้กินคนแรก ท่านน่าจะชอบกินอะเอาเยอะๆเลยพี่เพื่อเรากลับไปกินข้าวบ้านก็ได้ ให้พี่นายก็ไปกินข้าวบ้าน เราเอาช้อนมาแค่สามคันอะพี่เอา
ไม่เลยเอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่นานกินกับซอมไปเลย
ไม่เอาเอาช้อนไหมพี่
เอาช้อนแล้ว
ตักไข่ทันที
พี่นานหิวยังพี่
นัดแรกคนนั้นก็จะหิวกันแหละ
อืมเดี๋ยว
ก็เรามาตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว
พี่นานเห็นพี่นานต้องไปหาใบไม้อะพี่
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกินใน
อ๋อพี่พี่กินในหม้อเหรอ
เดี๋ยวผมกินในหม้อเลย
โอเคพี่
เอาละครับ
มีอีกเยอะเลย เราต้องให้ท่านชายกินแบบอิ่ม
ใช่
อืม
เพราะนานๆทีเราจะมาหาท่านครั้ง
เจ้าจะดูกัน แต่นี่อืม
ๆ นี่เราก็ยัดใส่
ทำใส่ซอสลงไปนะครับ
เดี๋ยวผมไปเสิร์ฟทานเอง
เดี๋ยวมันคนก่อนคนก่อน
คนให้มันเข้ากันพี่นะ
ใส่นี่เลยแล้วก็ให้กองดู
อืมเอาน่ากินมากพี่นายไปไหนพี่
นี่ครับ
ดูดูน่ากินมาก
น่ากินมากเลยนะผม
เราจะไปให้ท่านทานคนแรก
นี่ครับท่าน
อืม
ท่านกินได้เลยนะครับผมท่าน ท่านไม่ต้องรอ
ท่านสามารถทานก่อนได้เลยนะครับเอ่อ
มันมัน
พี่ตาของพี่ก่อนเลยพี่
มันจะกินได้หรือ
กินกินได้ครับ
กินได้ หน้าตาน่ากินไหมท่านพี่
ข้าก็ไม่รู้หรอก
ท่านนั่งรับประทาน
หน้าตาน่ากินหรือไม่ แต่ข้าขอทานก่อน
รสชาติเป็นไงล่ะครับท่าน
อืม อร่อย
ถ้าอร่อยท่านก็ทานเยอะๆเลยครับท่าน
ของผมอะ
รสชาติอร่อยกับกว่ามาม่าซะอีก
เอาพี่ตาให้ผมมา
ใช่เหรอท่านพี่ ท่านพี่ชอบไหม
อร่อยก็มาม่าอีกเหรอท่าน
ข้าชอบสิ ข้าเพิ่งเคยกินครั้งแรกเนี่ยแหละ จากพวกเจ้า
ครับ
เดี๋ยวหนูจะแวะมาทำให้ท่านพี่กินบ่อยๆนะคะ
ตอนนี้
ก็นานๆที
งั้นก็ตามใจเจ้าเถิด
ดิชดิ
ก็ไม่มี
ดิเดี๋ยวผมขอเทกันพี่นันพี่ใจเย็นดิพี่นันน่าจะหิวแล้วนะทุกคนคือพี่นันใจร้อนไปหมดแล้ว
ใจเย็นกันนะใจเย็น
ไปชวน
เอาแล้วช้อนของพี่บีมา
อืมช่องพี่พิมพ์เหรอ
ไม่มี
ไม่มี
กินกับมือไป
พี่น่าจะนี่ผมขอมานั่งทานนี่เลยนะครับ
น้องน้องลองให้พี่ดูว่า
นี่ทุกคน
บอกที่คุณไปนั่งทานกับใกล้ๆท่านชายดีกว่า
เฮ้ย
ไรอะ
อืม
คนตอนนี้น้องโลก็กินแล้วนะครับผม อร่อยมากเลย
ยังไม่เห็นยังไม่มีช็อต
น้องโลอร่อยไหมฮะ
ดูเลย
มันจะไม่เอาใครเอาไปนะเราจะบอกว่าเอาเพิ่มใช่ไหมตอนมาอร่อย
อืม
นี่ผมจะทานแล้วนะครับ
รสชาติจืดมากเลยพี่
ทานด้วยกันนะครับทุกคน
ใส่
เดี๋ยวผมไปหาที่กินดีๆ
ใส่เออซอสลงเข้าไปเยอะ
จะได้เห็นท่านแบบนี่ผมนั่งทานนี่เลยแล้วกัน ว่าไงพี่นาอร่อยป่ะพี่นะ
โอ้รสชาติได้อยู่พี่น้องอร่อยไหม
อืม
อร่อยปะ
ห้องมันจืดอะมันจะเทกันเทมันข้นไปเลย
ถ้าใส่น้ำมันเยอะๆมาอร่อย
น้ำมันเนี่ยนะ
ใช่
อืม
กินด้วยกันนะครับทุกคน
ทุกคนดู อร่อยมากเลยนะผมทุกคน อืมบอกเลย
ท่านก็นั่งทานอยู่นะครับ มันจืดอยู่ดีอะเทไปอีก ตอนนี้ห้องผมมันเต็มแล้วเต็มแดงแปดแล้วนะ
อืม
พี่นั่นกิน อืมนี่ผมไม่ได้ทานให้แล้วนะครับ
ข้าคงอิ่มแล้วเอาพวกเจ้าข้าขอบใจพวกเจ้าทั้งสามคนมาก
ฮ่า คืออะ
ที่มาทำให้ข้ากิน
มีขนมด้วยท่านพี่
ถึงมันดิ
ผมขอไปล้างจานกันนะครับ
เออ
คือน้ำ นี่เรียกว่าน้ำแฟนต้า
มาสันต้า
แต่ว่ามันไม่ใช่
อืมขอล้างจานกันนะ
ทุกคนลองดู
คืออร่อยมากทุกคนท่านพี่ยังชอบกินเลย
รสชาติเหมือน เหมือนอะไรกันเนี่ย
อร่อยไหมท่านพี่
เหมือน ต้าแต่มันจะเปรี้ยวนิดหน่อย อืม
อร่อยไหมครับท่าน
มันคนต้องอร่อยแหละ
ให้ลองเอามาดิ
พอมาจากโลกมนุษย์
ใช่ใช่
เขาก็ไม่เข้าใจอะไรมากหรอกเพราะเขาต้องอยู่ที่นี่เฝ้าที่นี่
ผมลืมเอาน้ำมาเลยน้ำดื่ม
ทุกคนไม่อร่อยเลยทุกคน
พี่นันบอกไม่อร่อยนะ แต่ขอดูหม้อหน่อยพี่นัน <laughs> คือพี่นันเลียเลย คือไม่อร่อยของพี่นันนะ
อะไรนะท่านพี่ขนมอะไร
คือรู้สึกแสบท้องไปเลย
อร่อย ดีเลยแหละ
ท่านพี่มีนี่ด้วยกล้วยหัก
แค่วันเลย
ใช่
อืม
ก็เอางี้ก่อนทุกคน
เราทำจากกล้วย
ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะว่าผมจะไปไหนไปทำอะไรนะครับ ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ
ไม่เป็นไร